สวัสดีครับผมจากร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับ อ่ะเรามาดูกีตาร์ถูกๆนะครับ ที่ผมโพสต์ขายไว้หลายๆท่านนะครับ คิดว่าอาจจะเล่นไม่ได้จริงหรือเล่นได้จริงหรือเปล่า หรือจะได้ดีแค่ไหนถามว่าดีแค่ไหนต้องตอบว่ามันมีข้อกำหนดของมันนะครับเพราะกีตาร์ถูกๆเนี่ย ก็มีข้อดีและข้อเสียข้อเสียก็มากกว่าข้อดีแน่นอนแต่ถ้ามาฝึกเล่นเนี่ยคิดว่าใช้ได้ระยะหนึ่งไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ ตัวไม้พื้นไม้เป็นไม้อัดธรรมดาครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษอยู่แล้วนะครับในกีตาร์หลักร้อย นะครับแต่ข้อดีของรุ่นนี้คือที่ผมเลือกกีตาร์มาเนี่ยนะครับจะมีเหล็กขันคอด้วยดูให้ดีนะครับ ทุกรุ่นแม้แต่ทั้งกีตาร์ถูกที่ผมจะเลือกมาขายที่ร้านเนี่ยผมจะไม่ไม่เอาตัวที่ไม่มีเหล็กขันคอมาขายนะครับเพราะว่าด้วยผมที่ผมซ่อมอยู่แล้วด้วยแล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างที่ผมเจอด้วยเนี่ย เหล็กขันคอมันช่วยได้เยอะนะครับ เราก็เลยต้องเลือกกีตาร์มาขายนิดนึงบางท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยกีตาร์เหมือนเหมือนกันทำไมไอ้ร้านนี้มันแพงกว่านะครับ กีตาร์ทรงเหมือนเหมือนกันอะไรเหมือนเหมือนกันนะครับหลายๆบางครั้งยี่ห้อเดียวกันแต่บางรุ่นมีเหล็กขันคอบางรุ่นไม่มีเหล็กขันคอบางรุ่นไม้อีกแบบนึงบางรุ่นอีกแบบนึงมันก็มีหลายๆรุ่นนะครับอ่ะก็ลองเลือกซื้อกันดูนะครับส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ตั้งสายและอะไรให้เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ อ่ะ โอเคนะครับมาถึง อันนี้ผมตั้งสายไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาดูการมีเหล็กขันคอมันช่วยตรงไหนนะครับสังเกตสายนะครับจะค่อนข้างสูงอยู่จริงๆอ่าตัวนี้นะครับเราสามารถ ปรับฝนที่ตรงนี้ได้นะครับที่ saddle หลังได้แล้วก็คอก็มีนิดหน่อยนะครับ วัดคอดูแล้วคอมีโก่งนิดหน่อยแค่นั้นเองก็สามารถใช้เหล็กขันคอนะครับเข้าไปขันตรงนี้เพื่อปรับแต่งให้คอมันตรงขึ้นมา touching ตรงนี้ก็จะเตี้ยลงไปนิดหนึ่งซึ่งก็อาจจะออฟรีนะครับ ไม่ได้สูงอะไรมากมาย นะครับเดี๋ยวผมจะปรับแต่งตรงนี้นิดนึง นะครับกลับมาดูกัน อาสังเกตนะครับ ความสูงของสายจะลดลงต่ำลงแล้วนะครับ ผลจากการที่เราตั้งคอให้ให้มันตรงขึ้นนะครับมันก็จะความทัชชิ่งก็จะต่ำลงแล้วอันนี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับตัวกีตาร์ระดับนี้นะครับจะต่างกับ กีตาร์แพงๆ ก็คือหนึ่งวัสดุนะครับเนื้อไม้บางทีเนื้อไม้เนี่ยตัว body อาจจะเป็นเนื้อไม้เดียวกันซะด้วยซ้ำพูดถึงไม่ได้แพงมากๆนะครับแพงกว่ากันนี้นิดเดียวนะครับก็คืออาจจะอาจจะเดือนเดือนซ้ำก็คือจะมีแค่วัสดุประกอบนั่นก็คือ bridge bridge ถ้าเป็นกีตาร์แพงกว่านี้ก็อาจจะเป็นไม้เป็นอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ fingerboard ถ้าเป็นกีตาร์แพงกว่านี้ก็จะเป็น ไม้ rosewood ก็จะแพงก็จะแพงขึ้นไปครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกแค่นั้นเอง เอ่อ radius ของกีตาร์ถูกจะต่างกับกีตาร์แพงด้วยนะครับกีตาร์ถูกจะใช้ radius คล้ายๆกีตาร์คลาสสิก ซึ่งนั่นจะคือจะยุบลง นะครับกีตาร์ที่เป็นกีตาร์อะคูสติกกีตาร์ทั่วไปโปร่งทั่วไปเนี่ยจะเป็น radius โค้งโค้งขึ้นนะครับ โค้งขึ้นอ่ะแค่นั้นเองนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเหมือนกันพวกนี้จะออกแบบดีไซน์คล้ายๆกีตาร์คลาสสิกอะครับกีตาร์พวกนี้กีตาร์ตัวเล็กกีตาร์ระดับธรรมดาจะออกแบบดีไซน์คล้ายกันทั้งเรื่อง phrase แล้วก็เรื่อง เรื่องหลายๆอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน อ่ะนะครับมาถึง เรื่องของภาคของเสียง นะครับ เอ่อ เดี๋ยวขอได้ดีควิก เดี๋ยวเราจะต้องจำเป็นต้องเล่นเพลงผิดๆถูกๆนะครับเพราะว่าเรื่องด้วยของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นดีเกินไปลิขสิทธิ์จับโดนครับโดนค่าลิขสิทธิ์อีก อ่านี่คอร์ด G กับ E minor นะครับ E minor ไนน์ได้ง่าย อย่างนี้ดีกว่าไม่โดนลิขสิทธิ์แน่ นะครับเล่นได้สบายครับพกพา ไปในวงเล่าแคมปิ้งอะไรก็แล้วแต่นะครับไปได้สบายๆหรือว่าจะหัดเล่นนี่สบายเลยนะครับเอาไปซื้อไปฝึกฝึกซ้อมก่อนก่อนที่จะ เลือกกีตาร์ตัวใหม่นะครับที่มันดีๆสักตัวหนึ่งเอาตัวนี้ไปฝึกซ้อมก่อนก็ได้นะครับไปหัดเล่นก่อน โอเคประมาณนี้ถ้าสนใจสอบถามที่ร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับ